สวัสดีครับวันนี้กลับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพบกับรายการร่อนเลย์ครับวันนี้ขาดไปหนึ่งคนครับคุณตอง
ต่องไปไหนครับ
คุณตองไปน่าน
คุณต่องอยากจะทำตัวเป็นอิสระ
ได้อยากเดินทางอยากเดินทางวันนี้ครับผมก็จะได้ก๊อฟ
ครับผม
กับเหนือ มาช่วยในรายการร่อนเลย์ของเราครับ
ครับผม
ใช่ครับ
วันนี้เราไปไหนกัน
อัมพวา
เราจะ run chopper กันวันนี้
ใช่ครับผม
ก็คือ พระเอกหลักของเราก็คือพวกรถ chopper
ในทริปเนี้ยก็จะมี ลูกค้าของพวกเราไปด้วย
ด้วย
เพื่อที่จะซึมซับบรรยากาศของรถปีเก่าเนี่ยอารมณ์มันเป็นยังไง
ใช่
แล้วก็เราขี่รถปีใหม่เนี่ยก็ไปเที่ยวด้วยกันได้
ใช่แล้วก็เทปนี้เราจะมีคอนเทนต์มีคำถาม
มีคำถาม
ที่ถือว่าเป็นคอนเทนต์หลักของวันนี้เลย
ใช่
นะครับว่า chopper ลำบากยังไง
chopper บาท
แค่นั้นเอง
มากันกี่คันครับทีมงานพี่บอย
วันนี้มาสี่ครับสี่ครับ
สี่นะครับ แล้วเดี๋ยว
เล่าที่มาของเอพี่บอยหน่อยสั้น
สั้นๆขอสั้นๆ
ๆมันก็จะเป็น
ไม่มี จริงๆมันล้อนะครับเป็นแบรนด์ผมทำแบรนด์ชื่อว่า April Fool Day ไง
อ๋อ
แล้วก็ไอหวีแสบก็เอาไปล้ออะไรเงี้ยเป็น April แล้วก็บอยเติมอะไรเงี้ยตอนแรกมีอยู่ 2 คนเล่นงานแล้วก็
อ๋อ
ทุกวันนี้เหลือหนึ่ง
เขาเรียกอะไร
ยังอยู่
ก็นะครับชวนกันมาเล่นอะไรเงี้ย
ครับผม งั้นเดี๋ยว
หลอกเขาเรียกหลอกกันมาเล่นหลอกมาลำบาก
เรากันมาเล่น ไป
นี่ ทีมงานนี้คือทีมงานยังบัตรสมัยก่อนพวกผมก็อย่างนี้แหละครับหลอกกันมาเล่น
ไม่เมื่อกี้ได้ยินพูดอยู่พอดีว่าชวนกันมาลำบากวันนี้คอนเทนต์ในรายการร่อนเลย์ของเราครับเราจะถามว่าไอ้รถที่เราขี่เนี่ยลำบากยังไง
ลำบากยังไงครับ
มา บอกกันเลยว่าเอาความลำบากอะแค่เอาความลำบากว่าลำบากยังไง
จริงจริงรถไม่ค่อยลำบากจริงๆรถ
ลำบากที่ใครครับ
ผมว่าไม่ ลำบากคนนะคนลำบากครับ
หลายคนนะครับ
ลำบากอ่ะก็รถมันก็เก่าครับมันก็
ครับผม
ขี่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะมีสงมีเสียอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จริงๆเป็นรถที่ดี
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
อยากให้ทุกคนเล่นกันครับรถเก่า
ก็แนะนำว่าถ้าสมมติกลัวรถมีปัญหาผมแนะนำ
บังเล็กมิตรทีนครับผม
อันนี้เป็นเครื่องรางนะครับ
ครับผมแล้วก็นี่ครับน้ำเฟนไบวิก
มากครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่อัมพวา
การนี้ ได้ครับได้ครับ
วันนี้เรามากับทีมอีกทีมงานหนึ่งครับอีกทีมงานหนึ่งซึ่งเป็นทีมงานเราเอง
ทีมงานเราเอง
ใช่ครับผม
นะครับกับทีมงานจิกกดี้
ใช่
ไม่มี เอาจากแก๊งอื่นไม่มีเดี๋ยววันนี้เราดูเดี๋ยววันนี้คุณรอดูทีมงานผมไม่มีกินข้าวลิง จริงรับประกันทีมงานผมไม่กินข้าวลิง
แต่กินข้าวแกง
ได้
อ่ะสุดท้ายเราก็มาถึงแล้ว
ใช่
ที่ไหนก๊อฟ
ณปลายโพงพาง
อัมพวา
ระยะทางจากกรุงเทพถึงปลายโพงพางประมาณ87กิโล
อัมพวา เราใช้เวลาสักประมาณ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
เพราะว่า ไม่เราจริงๆอ่ะเสน่ห์ของการขี่รถเก่าหรืออะไรเงี้ยครับมันก็คือการได้
ใช่
จอด
สัมผัสจอด
จอดแวะดูนู่นเช็คนู่นเช็คนี่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่
แต่ก็เป็นเสน่ห์
ใช่
อ่า
ฉะนั้นถ้าอยากสบาย
ซื้อรถกับเรา
ซื้อรถใหม่
ซื้อรถที่ power
ไม่เหงาแน่นอน
สบายแน่นอน
ใช่ครับ
โอเครถเราลำบากไงรถเราลำบากไง
รถผมเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าไฟไม่ค่อยชาร์จแล้วถังน้ำมันมันเล็ก
อ๋อปัญหาคือไฟไม่ชาร์จ
เพราะว่าเรา ใช่แล้วเรา custom มันมาเนี่ยคือเราต้องการความเพรียว
อ่า
แต่เราก็ต้องแลกกับการ
ความสบาย
ความจุ ความสบายของเราคือมันก็ต้องลำบากตรงที่แบบเฮ้ยเราต้องเติมมันบ่อย
ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าให้เลือกรถใหม่สักคันหนึ่งเราจะเลือกรถอะไร
ผม
มีในใจไหม
มีครับมี
อะไรเอ่ย
ผมอยากได้รถไกด์ครับ
รถไกลนะ
รถไกด์ครับ
อ๋อรถดี
รถดีมีอนาคต
มีอนาคตครับเพราะ อย่าลืมนะครับรถไกด์เนี่ยทางไกลสบายถังใหญ่
อ่า
นั่งสบายท่านั่งเนี่ยโอ้
คือปัญหาของน้ำเนี่ยผมรู้ละ น้ำน่าจะต้องเติมน้ำมันบ่อยน้ำเลยอยากได้รถที่มีถังใหญ่เท่านี้
เพราะฉะนั้นตอบโจทย์
ตอบโจทย์
เรามาต่อกับเสี่ยสุพรรณบุรีของเราครับ
ครับผม
อาร์มขี่รถอะไรมาวันนี้
วันนี้ผมขี่โชเวลมาครับ
อันนี้แล้วเขารับประกันยังไงบ้างเนี่ย
รับประกันสุดสายตาครับต้องขี่ใกล้ๆเจ้าของเก่า
อ๋อคือถ้ารถเก่ารับประกันสุดสายตา
ใช่ใช่อันนี้รับประกันสุดสายตา
แต่ถ้ารถใหม่เนี่ยรับประกัน2 ปีนะ
ใช่
รถใหม่ซื้อรับประกัน2 ปี
ที่พระราม 9
ได้เลย
ได้
ที่พระราม 9
ใช่
ใช่
ถ้าเกิดว่าอาร์มจะต้องซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งในใจมีรถอะไรถ้าไม่ใช่คันนี้
ผมชอบ Road Glide นะ Road Glide CVO แบบว่า stunt เมกันอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนนี่ถือว่าชอบรถไกลเยอะนะเพราะถือว่าเป็นรถที่ดี
ใช่ใช่สุดนะ
เรามาต่ออีกคนนี่การ
การ
สวัสดีครับผม
เนี่ยความลำบากมันอยู่ตรงนี้
การนี้ก็ถ้าเห็นกันก็จะจำได้นะ
ใช่
ผู้จัดงาน
วีทวิน
ปาร์ตี้ครับผม
วันนี้การขี่อะไรมางานน้ำเฟรนไบวิกเนี่ย
เป็นวิลาโก้ครับยิงเฟรมทั้งคันครับผมแล้วก็เป็นหลังแข็งตาม
แล้วรถใหม่ที่การอยากได้มีไหม
มีผมชอบขับสไตล์เป็นโลเอสครับ
โลเอสนะ
โลเอสก็ต้องเป็นไดนาโล
ไดนาโล
เอสโลเอส
2021
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยการเตรียมตัวได้เลย
เตรียมตังค์ได้เลย
ใช่ไหมพี่
น่าจะเป็นไม่อาจจะมาเป็น Softail นะ
เป็น Softail ไม่เป็นไดนา
ไม่ได้เป็นไดนาแล้ว เพราะฉะนั้น ไอ้หลังแข็งที่ว่าเหนื่อยๆเราจะสบายขึ้นแล้ว
Softail
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะเจออะไรอย่างเงี้ยลำบากอย่างนี้หรืออยากจะเจอสบายก็ไปลองเลือกดู
ใช่
นะครับแล้วก็ลองไปหาแรงบันดาลใจที่งานวิตาวินได้
ใช่
ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ